นัดเปิดตัวชื่อพรรคใหม่ 8 มีนาคมนี้ พร้อมด้วยสส 55 คน พรรคที่เพิ่งถูกยุบไปหรืออดีตพรรคอนาคตใหม่ นัดเปิดตัวพรรคใหม่แล้ว 8 มีนาคมนี้ ยุบได้ก็ตั้งใหม่ได้ สู้ๆ หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้ยุบพรรคอนาคตใหม่จากปมเงินกู้จากสส 80 คน ลดลงเหลือ 65 มีงูเห่า 10 ตัววันนี้เหลือ 55 คน แต่พรรคนี้ก็ยังเหนียวแน่น นัดเปิดตัวพรรคใหม่ 8 มีนาคมนี้ เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ มีสื่อหลายสำนักได้นำเสนอข่าวดังกล่าว มติชนออนไลน์นำเสนอว่า55 สส อดีตอนาคตใหม่เตรียมย้ายไปสังกัดพรรคใหม่ จอเปิดตัว 8 มีนาคมนี้ The Standard นำเสนอว่า 55 สส อดีตอนาคตใหม่เตรียมย้ายเข้าพรรคใหม่ด้วยกัน มติชนรายสัปดาห์นำเสนอว่า 55 สส อดีตอนาคตใหม่เตรียมสังกัดพรรคใหม่นัดเปิดตัว 8 มีนาคม รายละเอียดเราจะไปดูนะครับที่ The Standard The Standard รายงานข่าวเมื่อวันที่ 1 มีนาคม ใจความว่า 55 สส อดีตอนาคตใหม่เตรียมย้ายเข้าพรรคใหม่ด้วยกัน เปิดตัว 8 มีนาคมนี้ อมรรัตน์ โชคประมิตรกุล สสบัญชีรายชื่ออดีตพรรคอนาคตใหม่ แจ้งผ่านเฟซบุ๊กของตัวเอง ว่าสสอดีตพรรคอนาคตใหม่จำนวน 55 คน เตรียมย้ายไปสังกัดพรรคใหม่ด้วยกัน และจะมีการแถลงเปิดตัวพรรคใหม่อย่างเป็นทางการ ในวันที่ 8 มีนาคมนี้ สำหรับพรรคอนาคตใหม่หลังถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทำให้กรรมการบริหารพรรคที่เป็นสสถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองจำนวน 11 คน จึงเหลือสสเพียง 65 คน โดย 9 คนได้สมัครเข้าพรรคภูมิใจไทย และอีก1คนมีรายงานว่าจะย้ายไปสังกัดพรรคชาติพัฒนา ขณะที่หลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจเสร็จสิ้นเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ได้นำ 55 สส อดีตพรรคอนาคตใหม่แถลงข่าวการทำงานในสภา และยืนยันตัวเลขจำนวนสส 55 คนที่จะย้ายไปอยู่พรรคใหม่ด้วยกัน โดยมีการสัมมนาทิศทางการทำงานในช่วงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมา อ้างอิงถึง Facebook ของอมรัตน์โชคขปมิตรกุล โดยโพสต์สั้นๆว่า เปิดชื่อพรรคใหม่ของเรา 8 มีนาคมนี้ พร้อมด้วยสส 55 คน หลังจากโพสต์ไปก็มีคน มาให้กำลังใจและแสดงความคิดเห็นกันมากมาย อาทิเช่น ใช้เวลากี่วันครับกว่าจะได้จดทะเบียนและได้รับการอนุมัติ ตั้งพรรคใหม่อย่างเป็นทางการ คุณอมรรัตน์ตอบว่าตั้งแล้วค่ะ ขาดรายละเอียดบางส่วนเช่น จัดให้มีการประชุมสามัญวิสามัญคัดเลือกกรรมการ หัวหน้าพรรคให้ถูกตามระเบียบกกต.มันตอบว่า เยี่ยมครับ แสดงว่ามีการเตรียมการล่วงหน้ามานานแล้ว สนับสนุนพรรคใหม่ต่อเนื่องครับ แฮชแท็กเราไปต่อ อีกท่านหนึ่งครับ สมาชิกเก่าล่ะครับทำยังไง คุณอมรรัตน์ตอบว่า จะเปิดรับสมัครออฟไลน์วันที่ 8 มีนาคมวันแรกที่ศูนย์ประสานงานอดีตพรรคอนาคตใหม่ฝั่งธน และอีก 2 สัปดาห์จะเปิดรับสมัครออนไลน์ค่ะ ท่านต่อไปครับ จะให้ช่วยอะไรบอกนะครับพี่ คุณอมรรัตน์บอกว่าวันที่ 8 ที่ศูนย์ประสานงาน อนาคตใหม่ฝั่งธนเวลา 9:30 น.ถ้าว่างไปเจอกันนะคะ เผื่อช่วยถ่ายคลิปให้ อีกท่านหนึ่งมาบอกว่าสวัสดีค่ะ รอนะคะ อีกท่านหนึ่งบอกว่าคัดกรองจนฝ่าจะตกผลึก คนที่มาร่วมด้วยใจรักมักจะอยู่ด้วยอุดมการณ์ ท่านต่อไปครับ รอชื่อใหม่และการเปิดตัวนะคะ อาวุธของฝ่ายอนุรักษ์นิยมฝ่ายเผด็จการนิยมที่ใช้ศาลรัฐธรรมนูญตุลาการภิวัตน์เป็นเครื่องมือ โดยหวังว่าโดยคาดว่าการยุบพรรคกฎหมายยุบพรรคการเมืองจะเป็นเครื่องมือทำลายล้างกลุ่มคนที่เห็นต่าง เมื่อยุบพรรคได้แต่แล้วก็มีการตั้งพรรคขึ้นมาอีก แสดงว่าการยุบพรรคไม่ได้ผลอะไรเพราะพรรคใหม่ก็จะเกิดขึ้นพร้อมมีแนวร่วมเพิ่มขึ้นมากมาย จะเห็นได้จากปฏิกิริยาของนักศึกษาประชาชนหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย มีปฏิกิริยาแรงโต้กลับอย่างรุนแรงมีการชุมนุมต่อเนื่องในหลายมหาวิทยาลัย และแน่นอน มืดฟ้ามัวดินแน่ในการไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคใหม่ที่ตั้งขึ้น การต่อสู้ในสภายังคงดำเนินต่อไปขณะที่การต่อสู้นอกสภาเริ่มเข้มข้น พรรคใหม่จะชื่ออะไรก็แล้วแต่แต่เขาล้วนเป็นคนที่ถูกคัดกรองด้วยอุดมการณ์และสิ่งเหล่านี้จะยืนหยัดยืนยันยาวนานต่อไป ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวเมื่อแฮชแท็กเราไปต่อนัดเปิดตัวพรรคใหม่อย่างเป็นทางการวันที่ 8 มีนาคมนี้ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่างแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลกขอบคุณมากครับสวัสดีครับ